สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้กับช่อง TNPPF House นะครับทุกคนวันนี้นะคะเพนก็พาคนมาเที่ยวที่ดรีมเวิลด์นะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะเพนก็ มาเที่ยวนะทุกคนก็มากับเพื่อนเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าวันนี้ทำอะไรกันบ้างนะครับไปกันเลย โอเคนะทุกคนเรากำลังขึ้นกระเช้าข้างหลังนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปขึ้นกัน ปกติเรามาเราจะขึ้นรถไฟเนาะแต่ว่าเราเนี่ยเปลี่ยนอารมณ์บ้างไปขึ้นกระเช้า ไป
โอ้เพ
อ๋อขึ้นเลย นั่งกับใครวะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
นั่งได้เหรอ
ได้
อันนั้นก็เอากระเป๋าลงก่อนแป๊บนึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยตรงนี้สบายอ่ะ อุ้ยลมเย็นอ่ะ
เอ้ยได้ feel อยู่นะ
อุ้ยสวยอ่ะ เล่นนี้อ่ะ ไปอยากไปอ่ะ
เออบ้าน นะ
My name is Cha Cha Clap clap Cha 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 ขึ้นไง
ใช่จริงๆ
My name is Lala La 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 La
ชื่อว่าอะไรวะไม่รู้อ่ะ
อยากได้ทำอะไรอ่ะ คุยน้องออยน้องน้องออย
เมื่อกลับมานานกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
หรือว่าไม่ใช่อ่ะทำให้ชะล่าใจ
ยังยัง เอาแล้ว
ว่าแดดทำไมมันมันเบาที่เห็นเขาเหวี่ยงกันแรง ดูนั่นมีมีมีแฟนคลับด้วย แฟนคลับเสื้อเหลือง นี่เมื่อกี้เอาเดิน
โอ้ยตาคือแบบ โอ้ดูของดิ โอ้ย น่ากลัว โอ้ย โอ้ย
แล้วสร้อยสร้อยหลุดแล้วน่ะ
อยู่ไหนอะ
น่ากลัวปะล่ะ
พี่มาเป็นไงบ้าง
สนุกมาก
ไหวปะ
ตะโกนดังมากออยนี่แทบจะไม่พูดอะไรเลย
เออ
ออยนี่คือแบบกูได้ยินเสียงอย่างเงี้ยอ้าแล้วก็หายไปเลย
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เดิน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 เฮ้ยไม่เอา
เฮ้ย
ไป
ไม่มาไป
ไป
หนูหนูหนูอยากอยู่ด้วยหนูอยาก
ระวังนะลูก
ผู้การผู้การมาดิ
อ่ะพวกกันบอกจะอยู่ข้างหน้าไงอ้าว
ผู้การมาไม่ไปเมฆเมฆ
ตึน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  เอ้าไฟดับได้ยังไงอ่ะ
และเข้ามากลุ่มแรกเลยนะเนี่ย
รอด้วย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  ฟังซ้ายขวาที่
เอาผู้กันแบบไทยประวัติศาสตร์ไม่ใช่เหรอ
มามากันไม่เอากันกลัว
เอาแล้ว
เอ้ยไม่เป็นเลย
แหม
อ๋อ เขาเขาแค่เขาแค่สับหมูเฉยไปไป
เอาไปสิ
เอาก็ไปไปเลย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 
แล้วพี่อยู่หลังน้อง
เอา ยามาคลาวแถวนี้เดินไป ไม่มีไม่มีไป
ไม่ไม่ไม่
มันไม่อยากจบ เดิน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 
อย่าพัก
จะไว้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 รู้สึกปลอดภัย
ระวังระวังทางลง
กันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผู้กัน
มีพุ่งแน่ๆเลย
ผู้กันป้องกันพี่หน่อย ใครวะเนี่ย นี่ชาวพนักพระบิดาแล้วเขา
หนังสือขยับได้ทุกคนแล้วก็หมีมีตุ๊กตาหันมานะ
ผีผีอยู่ทางงาน
อุ้ย ตื่นเต้นอ่ะ อุ้ย
โอ้ยเจ็บ
เราเจอตุ๊กแก อันนี้จะเป็นผีไทยนะทุกคน นี่ ผุดขึ้นมาจากศพเนาะนี่อันนี้หนึ่ง หัวหนึ่ง อันนี้หนึ่งตัว แล้วของปอตี
Auto run นะฮะ Slow down one minute
ใจยิ่งห้ามยิ่งหวั่นไหว ทำไมต้องเป็นแบบนั้น
อร่อยป่ะ
ทรัพย์สินมีค่าอย่าลืมตรวจเช็คให้เรียบร้อยทางออกฝั่งตรงข้ามด้านหลังเลยนะข้ามเรือออกทางโน้นเลย
โอเค เราจะทำการขึ้น roller coaster กันนะ แล้วนั่งแถวที่แถวสองก็ได้เนี่ย โอ้รถบัมเล่นแล้วปวดหัวเลยอะ ชนแรงมาก
เจ็บตัวด้วย
ว้า นี่นึกว่าเหล็กหล่น นึกว่าเหล็กหล่น
เฮ้ยเพนอย่าพูดดิ
อะไร
พุ่งสู่ท้องทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
คนนี้ข้างหลังสวยมาก นี่ไงพี่ไม้ ไม่เห็นเลยมืดเลยจ้า ว้า จะออกไปแต่ขอบฟ้า อยู่ตรงนี้ ฉันอยากคงก้าวไกลอยากต้องมีรักพอ แค่นี้เหรอ เออจบแล้วเหรอ โอเคครับทุกคนเรามาเมืองหิมะนะทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปข้างในนะทุกคน ญี่ปุ่นไม่ต้องไปแล้วมาดรีมเวิลด์จ่ายแค่พันบาทก็ได้มาถึงแล้ว นี่
หวานเย็นครับ
มาไม่ไหวแล้ว
ไปไป โหดร้าย โหดร้ายรุนแรง มีความรุนแรง
นี่ค่ะทุกคนเรามาเล่นเรือบัมนะ นี่ อันนี้นะ ที่มานั่งกับน้องเฟรมเนาะ อ่ะไปยังไงอ่ะ เอ้ย กันกันกันไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้นกันกัน จ้า เอา สำหรับคลิปนี้ทุกคนวันนี้เพนก็พาทุกคนมาเที่ยวดรีมเวิลด์มาเที่ยวกับเพื่อนนะทุกคนเราก็ไปเที่ยว บ้านผีสิงเอยขึ้นกระเช้าเอยอะไรต่างๆ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพนด้วยนะคะแล้วก็ช่องดีเฮานะครับทุกคน เดี๋ยวเราจบคลิปด้วยการถ่ายรูป หน้าดรีมเวิลด์เป็นสักขีพยานนะว่าเราหน้าดรีมเวิลด์แล้วทุกคนไปกันเลย